ไม่ได้เอื้ออะไร ฉันก็บอกว่าฉันจะไปด้วย
อ๋อ
ศาสตราจารย์จะทำ
พี่ขาพี่เป็นไรอ่ะ
ถามศาสตราจารย์สิ
ป๊าป๊าขาพี่เขาเป็นไร
พอดีว่าใส่เหล็กถ่วงน้ำหนักเอาไว้เพราะว่าจะฝึกฝนร่างกายให้เขาน่ะ
ศาสตราจารย์รับคำว่าป่าป๊าจากเด็กคนนี้แล้วเหรอ
อ๋อ <laughs>
<laughs>
มีคนเสียเหลี่ยม
นี่อยู่ได้เหมาะสมว่าเธอรู้ใช่ไหมน่ะ
ฉันดื้อ เอ้า ทำไมแล้วคนอื่นเขายังเรียกคนอื่นว่าหม่าม้าเรียกแม่ได้เลย ทำไมฉันเรียกป๊าป๊าไม่ได้อ่ะ
เห็นมีเลยด้วยซ้
มีปีเตอร์เรียกศาสตราจารย์วิเวียนว่าคุณแม่ ฉันก็มีศาสตราจารย์เอนโจเป็นป๊าป๊าเพราะว่าฉันคือราชาเงาแห่งรัตติกาล
ำอ่า
ฉันรู้ว่าป๊าป๊าจะเข้าร่วมกับฉัน รู้ไหมว่าในสมาชิกเงาแห่งรัตติกาลของฉันนะมีชื่อป๊าป๊าเป็นอันดับแรกเลย จริงๆฉันมีคำนิยามของลัทธิของพวกเราด้วยนะเต็มไปหมดเลยน่ะ
ยังไง ยังไงยังไงยังไงสิ
เอาจะพูดหรอมานายแป๊บนึง
อะอะไรอะไรอะ อะ ฉันเริ่มคาดหวังอะ
เอาว่าฟังอะ
อ่ะฮะ
<coughs> แม้ผืนดินจะถูกฉุดรั้งแต่ข้าก็ยังแหงนมองท้องฟ้าที่ไร้ขอบเขตดวงตาแห่งความมืดเบิกฟางเฝ้ามองโลกที่กำลังสั่นสะเทือนแสงสุดท้ายร่วงหล่นกลืนกินไปภายใต้เงาแห่งรัตติกาลเสียงสะท้อนจากพื้นดินเรียกชื่อของข้าราวกับโชคชะตาที่ถูกเขียนเอาไว้เมื่อท้องฟ้าถูกบดบังด้วยม่านดำดวงตานั้นจะเป็นผู้ตัดสินทุกสิ่ง
อ่าฮะ
ราชาเอ้ยด้วยอำนาจของข้าเนตรมาร จากราชาเงาแห่งรัตติกาล
โอ้โหเธอนี่ ฉันถามเธอคำเดียวแม่เธอแต่งงานหรือยัง
แม่ฉันเหรอแม่ฉันแต่งงานแล้ว
แม่เธอโสดไหมเมื่อไหร่จะโสด
แม่ฉันไม่โสดแต่ว่าฉันอยากได้พ่อบุญธรรม
ไม่เอาอ่ะ <laughs> ฉันจะแต่งงานกับแม่ของเธอ
แม่ของฉันเขาบอกจริงๆฉันมีแบบว่าเป็น10 อันเลยน่ะป๊าป๊า
เรียกแม่เป็นอันด้วยนะไม่ได้นะ
ฉันน่ะชอบมากๆเลยแต่ว่าตอนนี้คือป๊าป๊าคือชื่ออะไรชื่ออันดับหนึ่งของราชาเงาแห่งรัตติกาลนะมันคือลัทธิ
ลาชังลาชัง
ไม่ ราชาเงาคือฉันแต่ว่าจะป๊าป๊าต้องอยู่ในลัทธิเงาแห่งรัตติกาลของฉัน ถือว่าดีล
เออ
แล้วเรียกในขวาดได้เลยใช่ไหมครับศาสตราจารย์
จากความมืดสู่แสงสว่าง <coughs> จากความแค้นแปรเปลี่ยนเป็นความรัก จากความโกลาหลสู่ความสงบสุขจงเผยตัวตนอันน่าหลงใหล และ <coughs> งดงาม จงตอบรับเสียงพี่ของข้า ยามาโตะ ฉันเลือกเธอ
ไอเคียวไอเคียว
แอคิโอนิมบัส 125ไอปุ้มปุ้ย
เงาแห่งรัฐ โอ้ย125ไอเหรอฉันอยากแอคิโอไอเนี่ยโปรแม็ก17อะ
มา
เอายัง
ไปด้วย
ศาสตราจารย์ศาสตราจารย์นะครับย้ำนะครับรอ
แข่งกัน
ขาวขาวอยู่ขาวนายเห็นข้างหน้าไหมนั่นแหละสนาม
อ๋ออ๋องั้นนำเลยครับนำเลยเดี๋ยว
อีข้าวแข่ง
ผมคนก็ผม
โอเค
กัน
ออกก่อนแล้วกัน
อันนี้คือไม้กวาดเดียวสุดแล้วเหรอ โห โอ้ยสวยจัง
อ่ะเร็วพอไหม
ทั้งสองฝั่งพร้อมแล้วเกมจะเริ่มในอีกสามสองหนึ่ง
เร็ว เอ้าเขาทำอะไรกันอ่ะ
สามสองหนึ่ง
โอ้เราเฮ้ยเฮ้ยบินขึ้นมา อะไรทำดี
อ้าวให้ขึ้นเหรอ
ศาสตราจารย์ก่อนคืนครับไอ้ไม้กวาดผมไอ้ด้ามไม้กวาดวางตรงไหนครับวางก่อนดีกว่าไหมผม
ๆเออ
อุ้ย
เริ่มเมื่อยแล้ว
ทางขวามือ
ศาสตราจารย์ฉันอยากไอ้นี่ด้วย ป๊าป๊าแป๊บนึง
อยากอะไร
เอ้ยฉันจะยืนยังไงอะ
<laughs> เธอทำ
<laughs> ป๊าป๊าอยากยืน
เธอทำไม่ได้นะเดี๋ยวเธอไม่เก่งเนี่ย
อะไรอะทำไมอะ โหไม่เท่เลยอะ
โอเคเขาแข่งกันอยู่ข้างในอ่ะ
เราไม่ควรเข้าไป
ขอบใจนะครับคาเซ
ครับศาสตราจารย์ ไหมครับ
ไม่ควรเข้าไปได้ไง
เอาก็เขาแข่งเขาซ้อมกันอยู่จะเข้าไปทำไม โอ๊ย
ก็ฉันเป็นผู้สอนเขาไง
อ้าวเหรอ
เอ้านี่เธอไม่รู้ฉันสอนวิชานี้น่ะ
เอาไม่รู้อ่ะ
อ๋อเหรอ
ก็ป๊าป๊าไม่เคยบอกฉัน
อย่ามาเรียกว่าป้าเอ้ย
ไม่ทันแล้วน่ะเพราะว่าตัวเองตอบรับเองแล้วด้วยซ้ำ เฮ้ยทำไมที่นี่สวยจังอ่ะ มันดูว้าวจัง
อือหือเดี๋ยวเธอดูนะใช่ฉันจะ
เราสามารถโหฮิโหฮิวได้ไหมอ่ะป๊าป๊า
อย่าเพิ่งโหหิวน่ะ
อ๋อเหรอ
<coughs> ใช่รอเขาแข่งกันก่อน
ศาสตราจารย์จะไปทำธุระเลยใช่ไหมครับ
อ๋อไมาฉันจะอยู่ภาคแถวนี้แหละ
โซลัสนักล่าพร้อมครับ
อ๋อโอเคงั้น
ขอบใจมากนะ
อ๋อมีฝึกตรงไหนอีกไหมครับเดี๋ยวเพราะไม่งั้นเดี๋ยวผมจะเข้าบ้านก่อนละ
ได้ไว้เจอกัน
โอเคเจอกันครับศาสตราจารย์เดี๋ยวผมมา
โซลาร์รอมังกรสักครู่นะครับ
นะครับ
เนี่ยเธออยากเห็นกีฬาการแข่งขันไหมฮะ
นี่ไงดูอยู่น่ะ
ใช่ <laughs> เธอ
โซลาร์มังกรพร้อมแล้วนะครับธนักล่าพร้อมแล้วเกมจะเริ่มในอีกสามสองหนึ่ง
โอ้ยแล้วหัวจม ค่าทุเรศมาก
และตอนนี้เปิดมาด้วยเฟสแรกมังกรกระจายกำลังออกเป็นซ้ายขวาและกลางครับส่วนทางด้านด้านของเราครับกระจายกำลังเช่นเดียวกันครับมีประธานทางด้านขวามือและตรงกลางวนกลับมาช่วยเพื่อนตอนนี้หล่นทั้งคู่ครับทั้งมังกรและนักล่าฮะ และตอนนี้เข้าชิงอยู่ที่หน้าลานครับนักล่าหล่นหน้าลานครับแต่โฉบเข้าไปเอาไข่ได้และหลังจากนั้นได้ไข่ขึ้นมาแล้วฮะมองหาทางออกซ้ายขวาไม่มีทางออกเท่าไหร่เพื่อนข้างนอกก็รอให้อยู่นะครับว่าสนใจชั้นสิบมาแล้วครับเตรียมที่กำลังจะ การนำไข่ลำเลียงออกมานะฮะนักล่าที่อยู่ข้างนอกพยายามออกมาแล้วทีนี้เรียบร้อยครับออกมาครับฉีกออกมาขวาครับตวัดเข้ากลางครับเจออยู่ปะทะไปไม่ได้ต้องวนกลับฮะจังหวะนี้วนอยู่หน้าสนามครับตัดเข้าตรงกลางอีกครั้งหนึ่งครับมองหาอยู่แล้วก็มีมังกรร่วมไปอีกหนึ่งครับทางด้านทำงานได้ดีร่วมหนึ่งเรื่องสองโอ้โหมีการปะทะอย่างดูเดือดครับยังเหลือมังกรอีก3ตัวฮะ กำลังมองจังหวะอยู่ครับโดยมีเพื่อนประกบอยู่ข้างหน้าฮะเพื่อนบอกไปได้เลยฉันประกบให้อยู่ครับแล้วทางนี้ด้านนี้วงวนกลับครับไปไม่ได้ครับติดครับและล่วงเรียบร้อยฮะโอ้โหลงทั้งไข่และนักล่าครับน่าเสียดายจริงๆตอนนี้มีการกระชากลากมาถึงกลางสนามแล้วครับแต่ว่าไม่อาจไปได้นะฮะต้องบอกว่าในผู้ช่วยของนักล่าทำได้ดีครับแต่ว่ายังดีไม่พอฮะ
เรียบร้อยมีคนสิ้น อาจารย์เจ้าสวัสดีครับ
พวกนายทำอะไรกันอะ
สวัสดีครับศาสตราจารย์เอนโซ
พวกนายมาซ้อมกันเหรอ
มาเล่นกันเฉยๆครับไม่ได้ซ้อมครับ
อ๋อ
อาจารย์อันนี้ลูกสาวอาจารย์คนใหม่อาจารย์
ไม่ใช่นะ
ใช่ป๊าป๊า
ใช่เหรอ
อายุฉลาดค่ะ
นี่เธอฉันถามคำถามเดียวนะ
ว่าไง
อาจารย์
แม่เธอมีแฟนหรือยัง
แม่ฉันหรอแม่ฉันมีแฟนแล้วแต่ฉันอยากได้ใส่ใจแอนโจเป็นป๊าป๋าเพราะว่าใส่ใจแอนโจคือรายชื่อหนึ่ง เดียวที่ฉันเอาเข้ารักเงาแห่งรัตติกาลของฉันน่ะใช่
อันนี้แสดงว่าเธอตาถึงฉันจะบอกอาจารย์คนนี้ปลุกปั้นฉันมาโคตรเท่เลย
โอ้โหเท่เลย
ถูกต้อง
แน่นอนแค่ท่า
สักครู่นะคะมีมังกรสลบ
ถูกต้อง
แค่ท่ายืนก็เท่แล้วอยากยืนบ้างอ่ะ
ฉันดูมังกรก่อน
นายมังกร นี่คือมังกรเหรอ เขาจะกลายร่างไหมอ่ะป๊าป๊า
เมื่อกี้บีบกันสวยมาก
คือ ไม่ถึงมังกรคืออะไรเขาจะกลายร่างไหม
ศาสตราจารย์โจครับ
เออ
ถ้างั้นเจอกันรอบหน้าฝากบอกลูกสาวอาจารย์คนใหม่ด้วยว่าจะผูกโบมานะฮะ
ทำไม
ทำไมอ่ะ
จะได้มีแค่ผมพอ
เออนั่นแหละลูกศิษย์ฉัน
เอาไว้หนึ่ง
คืออะไรอ่ะ
เอา
เล่นตั้งนาน คำตอบออกมาคืออะไร
ไม่ผูกโบมีแค่ผมพอ
แล้ว
ก็คือบนหัวจะได้มีแค่ผมนะครับไม่ได้มีโบ
ของใคร
อ๋อ
ชุดที่เธอใส่นี่ของใคร
ของฉันสิ
อ้าวปากที่พูด
ของฉันสิ
จมูก
ของฉัน
ดวงตา
ฉัน
แล้วผมอ่ะ
ของฉัน
พูดแล้วนะฉันไม่ได้ยินนะสัจจะโจได้ยิน
ได้ยินได้ยินได้ยินอ่ะใช่
ผมของเขาแล้ว
ใช่
ผมว่าเดี๋ยวเนี่ยกลับบ้านไปผมจะไปใส่ชุดให้แน่นขึ้นเนี่ยศาสตราจารย์จะเอา ให้ลูกสาวอาจารย์ดูด้วยเนี่ย
เพราะอะไรอ่ะ
จะได้รู้ว่าผมชอบครับ
โอ้โห คารมมันคมคาย
อ๋อมุกจีบเหรอ มุกจีบเหรอเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
โนรามังกรพร้อมแล้วนักล่าพร้อมไหมครับ
อายุ 16 17 ปีแล้วอาจารย์มีสองสิ่งที่
มุกจีบเข้าใจแล้ว
ทั้งสองฝั่งพร้อมแล้วเกมจะเริ่มอีก
ไม่เคยไป
อ๋อได้ครับ
ไม่เคยทำ
พี่นี่ดูเป็นหมาแก่สุดๆไปเลยนะ
โอ้ยนี่
แก่แล้วยังไม่มีแฟนเอกเหรอ
นี่
นี่ว่ามุกนี้ฉันเล่นกับไม่รู้กี่สิบคนเลยนะ
อลิกเนี่ยเขาเป็นเหมือนกับไอ้นี่เสือแก่ต่างหากอ่ะเธอพูดว่าหมาไม่ได้เขาเป็นเสือ
เกมจะเริ่มอีก3 2 1
เปลี่ยนไม่กว่าไหมเร็วไปหรือเปล่า
ไม่
ขวาหมดนะขวาหมดนะขวาหมดนะพยายามบีบให้อยู่
อีกฝั่งเขามีแค่3 คนเองไม่ใช่เหรอ
เธอไม่รู้กติกาการแข่งหรือยังไงอ่ะ
ไม่รู้
อาจารย์โจสวัสดีครับ
วันนี้ เอาไม้กวาดกรรมการมาใช้ดีกว่าไหม
ทำ
อันนี้เร็วไปควบคุมไม่ดีเท่าไหร่
ได้หมดเลย ฉันต้องลงด้วยสินะ โอ้
ลองบินด้วยดีไหม
ไหนอ่ะ
ลองบินไหม
อันเนี้ยเหรอ
เออลองบินดู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดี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  โอเคเธอ พอเลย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 เธออ่ะเธอลงไปจอดที่เดิมสิทำได้เปล่า
จอด
อะไรนะ
จอดยังไง คือบินได้อย่างเดียว
ลงลงลง ลงไปลงสิกดได้ไม่กวาดลง ดี
จะไม่ลงยังไง
โอ้โหตายละกดได้ไม่ลงไงเธอก็ทำให้ดูอยู่ไม่ใช่หรือไง เชื่อยังว่ามันเร็วที่สุดในโลกอะ นั่นแหละไปแล้วก็วนกลับไปทางนู้น เฮ้ยเบาๆเบาๆโอ้ยค่อยๆสิค่อยๆค่อย
เอ้าอยู่ไหนแล้ว
ๆด้านหลังอ่ะนี่อ่ะเธอค่อยๆค่อยๆลงไปเออเธอลงตรงไหนก็ได้อ่ะลงไหนก็ได้อ่ะ เออ โอ้ยพอแล้ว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 ตรงนี้แหละ เอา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  เอา
เอาละทั้งสองฝั่งพร้อมแล้วเกมจะเริ่มใน3 2 1เริ่มได้
บ้า สภาพ ป๊าป๊าหนูฟื้นแล้ว สวัสดีค่ะ
ลูกคนที่เท่าไหร่แล้วคะ
ไม่รู้
ลูกคนที่
เธอว่าไงนะ
มาถามว่าลูกคนที่เท่าไหร่แล้ว
โอ้ยไม่ใช่ลูก
ฉันคนที่เท่าไหร่ก็ได้ไม่เป็นไรแต่ว่าตอนนี้ป๊าป๊าเป็นเบอร์หนึ่งที่เงาแห่งรัตติกาลของฉัน
จะบอกให้เขาเงียบได้หรือเปล่าคะศาสตราจารย์
ไม่ใช่นะ
ขอโทษนะคะ เขาเป็นรุ่นพี่เหรอ
ใช่ เฮ้ยเฮ้ยไปไหน
ไปส่งเพื่อนครับ
โอ้โห
ไซรัส
ครับว่าไงโนดอปเพื่อนรัก
เพื่อนเหรอ
ใช่เพื่อนพิเศษชุบแป้งทอด
ว้าว คนที่เท่าไหร่แล้วนี่
โอ้โห
ขอทีนะ เจอกันนะ
เจอกัน
ฉันโบกมือ
ดอกเอ๋อ
เฮ้ย โอ้ยไม้กวาดสีดำด้วยบ้าไปเลย
อะไร ไปไหนเลี้ยงปลาได้ไง เดี๋ยวเหอะ
อ้าว
เธอจะไปไหนเอาตัวฮะ
ฉันเพิ่งนึกขึ้นได้ว่ามีเรื่องอยากจะถามค่ะ
ว่าไง
โซล่านักล่าขันหนึ่งคนนะครับ
โอเค ได้
โอเค
ว่าไง
อะไรอะทำไมอะพี่เป็นของหายากเหรอ
เราเท่ไม่เหมือนใครไงปะ
เฮ้ยเขาใจนี่อยู่แล้วป้าป๋าเร็ว
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราหยุดเกมให้
ไม่เอาป้าป๋าไปส่งที่นู่
ที่มันถ้าพร้อมก็ขึ้นไปก่อน
ไปไหนอ่ะ
ครับเลยเอาเลยครับนับเลยครับเดี๋ยวขึ้นเองเลย
อ่าก็ได้ก็ได้ก็ได้
3 2 1
โอ้ย
เป็นว่าโลกใบนี้มีสัตว์กว่า1,000สปีชีส์
อย่ามาเรียกว่าป่าด้วยนะ
แต่ผมเลือกที่จะชอบหนู
ว้าว โอ้ฉันภาคภูมิใจในเขาอ่ะ คือฉันจะต้องไปที่โลกมักเกิลด่วนๆเลยนะใช่
ได้ก็เนี่ยป้าป๋าส่งฉันตรงนี้ก็ได้แต่ฉันวิ่งกลับเอง
อ่าอ่าอ่าใช่ ฉันค่อยว่ากันเนาะ
ได้เลย
ฉันคือผู้ที่อยู่ในรัตติกาลสินะ
ใช่ป้าป๋าคือรายชื่ออันดับหนึ่งของลัทธิเงาแห่งรัตติการป้าป๋าจำชื่อลัทธิเราไว้นะเงาแห่งรัตติการฉันคือราชาเงา
โอเคได้
โอเคไหมป้าป๋า bye bye
เออ
ฉันจะโบกมือให้ป้าป๋าด้วย
ไปนะ
โบกมือให้ป้าป๋า
อ๋อเออ bye bye เออ
bye bye ป้าป๋าไปซะ ไป